อะไรที่ทำให้จิตของเราอิ่มเอิบเบิกบานผ่องใสได้ มีสะอาดบริสุทธิ์ได้ เราก็จงน้อมสิ่งเหล่านั้นเข้ามาโอปนยิโก น้อมธรรมาหารคำสอนของพระเจ้า ใส่ไปในหัวใจของเรา ถ้าหัวใจของเรามีธรรมมากๆเข้า นี่แหละ การฟังธรรมแล้วประพฤติปฏิบัติไปตามธรรม ย่อมได้รับประโยชน์ เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมบ้าง มีสติดีบ้าง มีสมาธิดีบ้าง ไปปัญญาดีบ้าง เราจงใช้สติสมาธิและปัญญาที่เรารู้และเห็นสัมผัสกับการประพฤติปฏิบัติธรรม <coughs> ให้ทานบ้าง รักษาศีลบ้าง เจริญสมาธิภาวนาบ้าง เมื่อเราสามารถประพฤติปฏิบัติได้เช่นนี้ ชีวิตของเราก็จะเป็นปกติ เหมือน <coughs> ไฟที่เราจุดไว้ มีโป๊ะครอบ จะอะไรอารมณ์อะไรต่างๆที่จะผ่านมา เทียนของเราที่อยู่ในโป๊ะเหล่านั้น อยู่ในแก้วครอบเหล่านั้น ก็จะไม่ดับฉันใด จิตของเราก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเราทุกท่านเราทุกคน วันนี้เป็นวันมงคลสำหรับเรา เราและท่านทั้งหลายได้พากันมาร่วมกิจการงานทำบุญประจำเดือนทำบุญประจำทุกๆเดือน เมื่อเราและท่านทั้งหลายทราบแล้วก็มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรดูมากมายก่ายกองที่เราและท่านทั้งหลายได้เห็นวัดวารามต่างๆเตพระมหาบัวญาณสัมปันโน นะได้ แสดงธรรมไว้ว่าทานลำคลองสู่แม่น้ำสู่มหาสมุทรทำให้มหาสมุทรขวากรกว้างใหญ่ไพศาลเต็มบริบูรณ์ได้ฉันใดบุญกุศลที่เราได้สะสมทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทุกทุกเดือนปีมี12เดือนปีหนึ่ง12ครั้งถ้าเราไม่ติดธุระอะไรต่างเราก็มาสถานที่นี้เป็นบ่อเกิดแห่งบุญทำความดีและทำบุญเราทุกท่านเราทุกคนก็อย่าให้มันเสียโอกาสไปโอกาสวันคืนล่วงไปล่วงไปล่วงไปเรื่อยๆที่มีค่าที่สุดคือทำมาหารอาหารที่ประเสริฐที่สุดนะเราจงบริโภคลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเข้าสักวันหนึ่งตุ่มมันใหญ่ขนาดไหนเมื่อเราตักใส่น้ำใส่ตุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็เต็มพระเจ้าเสียสงไขยแสนมหากัปพระเจ้ายังสามารถทนได้รอได้ว่าวันที่พระองค์พึงปรารถนาเป็นจอมปราชญ์มีความอดทนมีความบักบั่นมีการรอคอยรอคอยอย่างมีความหวังเราและท่านทั้งหลายรอคอยทุกเดือนวันที่1บ้างวันที่16บ้างการรอคอยแบบนั้นรอแล้วมันทุกข์จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเมื่อเราบริโภคทำคำสอนของพระเจ้าเมื่อไหร่ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นช่วงนี้เอาทำอะไรเลยเนี่ยเราบอกว่าช่วยน้ำท่วมเราก็ถามว่าช่วยน้ำท่วมเหรอใช่เจ้าค่ะเอาสาธุอนุโมทนาด้วยนี่แหละคือน้ำใจนะเรามีน้ำใจนะไปเมตตาให้กับพวกที่กำลังได้รับอุทกภัยจากจังหวัดเชียงรายและก็แม่สายที่เขากำลังเดือดร้อนเราสามารถช่วยกันสงเคราะห์ได้เหมือนหยาดเล็กน้อยตกลงไปในขันเหล่านั้นก็จะสามารถเป็นกองทุนไเพื่อไปเป็นฝันกำลังใจนะให้กำลังใจกับผู้ที่ได้รับอวาตภัยในจังหวัดเชียงรายและแม่สายในครั้งนี้อาตมาขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนอย่าให้ความดีหมดไปจากหัวใจของเราอย่าให้จิตของเรานั้นเป็นทาสของกิเลสจงมีจิตที่อยู่เหนืออารมณ์ทั้งหลายอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือจิตนะเพราะฉะนั้นจิตอยู่เหนืออารมณ์อะไรจะเข้ามาเข้ามาเราก็ปล่อยไปตามสภาพใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชิดใครแช่งช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราเป็นสุขก็พอไม่ต้องสนใจจงยึดติดนำคำสอนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประเสริฐเลิศล้ำมีบารมีเป็นศาสดาเอกของโลกแต่พระองค์ก็หนีกฎของกรรมที่จองการจองเวรจองกรรมของคนไม่ได้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ถูกตำหนิติเตียนบ้างใช้คำหยาบคายด่าว่าพระองค์บ้างและคิดทำร้ายพระองค์บ้างองค์ก็ใช้หนี้กรรมไปเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเพราะฉะนั้นเราไม่จองเวรต่อไปเวรที่มันเป็นอยู่กรรมที่มันเป็นอยู่มันก็หนักหนาพอแรงแล้วอย่าสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปเลยจงบำเพ็ญบุญทำรักษาให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนามากๆชีวิตเราถ้าไม่สิ้นความดีชีวิตเราก็ไม่สิ้นความสุขแน่นอนท้ายนี้อาตมาก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายธรรมจาริงสุขังเสติเมื่อประพฤติปฏิบัติธรรมคำสอนของพระเจ้าได้ยินได้ฟังแล้วจงโอปนิโกน้อมมาธรรมเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติเราจะได้รับประโยชน์สมควรแก่การปฏิบัติแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงจิตที่มันไม่สงบเราจะทำให้จิตมันสงบได้ก็ต้องอาศัยความภาคความเพียรวิริเยทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์เพราะอาศัยความเพียรปัญญาโรกสมินติฟังด้วยปัญญาดูด้วยปัญญาได้ยินด้วยปัญญาสัมผัสด้วยปัญญาชีวิตเราจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราและท่านทั้งหลายทุกท่านวันนี้อาตมาก็ขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระอรหันต์ขีณาสพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยขอบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นขอบารมีแห่งพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชขอบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ตั้งแต่ในอดีตสู่ปัจจุบันจงมาเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้โรคภัยอย่าได้เบียดเบียนสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราและท่านทั้งหลายพึงปรารถนาแล้วชอบด้วยธรรมประกอบด้วยเหตุและผลเป็นไปตามบุญวาสนาที่เราสะสมมาขอให้สิ่งเหล่านั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกๆคนด้วยเถิดเทศนาวสาเนสิ้นสุดแสดงพระธรรมเทศนาจึงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อุทกภัย สา นิคามิโนโกตัมมัสสะสนังหิเต มันติปันตาอมตังวิกยา ราธามุทานิโพติมุญญามานา อิ ดัมเมสังเกรัตนังปณิตังเอ เตนะสเจนะสุวันติโห ตุทิ นังปุรานังนวังนันติสัมภวังวิ รัตยิตายติเคภวัสมิเต กินามิยาเวรุณิชันตานิปติติลายาทายังปฏิโภ อิ ธัมมิสังเกรัตนังปณิตังเอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
เมตัญจะ
ยะสัพพโลกัสมิงมานาสัมภาวะเยอปริมาณังโอ ทังอโทจติยัญญา อาสัมปทังอเวรังอาสัพพทังเอ ตัญญาลังนิสินโนวังสยาโนวายาวทัสสวิหตามิโท เอ ตังสติอติตยาพระมเมตังวิหารังอิธรรมโว เต ติญญานุปธัมมาเสลวาทัสเนนะสัมปันโน อาเมสุวิดายะเยตังนายจาโลกาปัสสยังปุณเลติ ปมาโนพุทโธ อาปมาโนธัมโม อาปมาโนสังโฆ ปามาณวันนานิสิริงสปานิอาเยวิจิตาตตาปาริวุนานาภิสระโภโมสิกา ตา ตาเมระคากตาเมปริตา ปาติกามันตุโคตานิโส หังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตังนังสัมมาสัมพุทธานัง
อิติปิโส
โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโต อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปัญญิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทินังยตาลิปุริสยุคานิอาตาปุริสภุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ หุงสหัสสมาภินิมิตาสาวุธันตังเรเมฆลังอุทิตโกลัสเสนมาลังดานานิธัมมวิธินาชิตวามุนิโต ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกังมาลาติเลกมติโยจิตสาภรติโอลัมปนาลวะกมันธรรมทันทยาทังทันเตสุทันทวิธินาชิตวามุนิโน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกังนาลากิลิงขจวลังอธิมัตถโพธังดาวันกิจาตวสนีวสุดาลุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกัง อุหิตการธรรมติหันตสุดารุทันตัง อาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวนัง อิติปิสังฆตมโนชิตวามุนิโน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกัง ปันตวานาคาสมุทลังอิวะคาภินิยา ปิญญายตุญจวัจนายนกายมะเท ตันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนิโน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลกังสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวานามิโลมิตมนังอติอัน Buddhaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo.
สาธุ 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 สาธุ
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākañceva.
Amhākañceva.
Mātāpitu.
Mātāpitu.
Ādīnañca.
Ādīnañca.
Piyajanānaṃ.
Piyajanānaṃ.
Ñātakānaṃ.
Ñātakānaṃ.
Devatānaṃ.
Devatānaṃ.
Verīnaṃ.
Verīnaṃ.
Sattānaṃ.
Sattānaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
Nibbānapaccayo hotu.
Nibbāna. Paccayo hotu.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายเป็นต้น และขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้โมทนา กุศลผลบุญนี้เถิด ถ้าท่านมีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรม พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ รู้เท่าทันทุกข์ และมีความสุข จนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ
สาธุขอโอกาสครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานะตุข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญเชิญทราบเถิดว่าบัดนี้สังฆทานได้บังเกิดขึ้นแล้วในท่ามกลางสงฆ์เป็นทานของทายกอุบาสกอุบาสิกาที่เขาได้น้อมนำมามีทั้งของคาวและของหวานตั้งอยู่หน้าพระเถระและพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแต่พระไตรนี้ยิ่งกว่ากันบ้างหย่อนกว่ากันบ้างหาเสมอเหมือนกันไม่เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าได้รับฉันทานุมัติจากพระเถรานุเถระเป็นพระสุเทสกะมีหน้าที่เฉลี่ยพระไตรนี้ถึงพระเถรานุเถระและข้าพเจ้าเองบ้างและสามเณรบ้าง เว้นไว้ของครุภัณฑ์ที่เจือปนกันอยู่ข้าพเจ้าไม่มีสิทธิ์จะแบ่งปันให้ท่านได้แต่พระไตรนี้พระภิกษุสงฆ์บริโภคเสร็จแล้วที่คงยังเหลืออยู่ก็มอบให้แก่อุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาชุมอยู่ในสถานะที่นี้ ดังสุภาษิตที่กล่าวมานี้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเห็นไม่ถูกต้องตามธรรมวินัยก็ขอให้ทักท้วงขึ้นในณท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นถูกต้องตามธรรมวินัยก็ขอให้สัพพสัญญาสาธุขึ้นพร้อมกันกันบัดนี้เถิด
สาธุ
ให้พรเลยครับผม
ยะถาวาริวะหา